สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ แม่นิตกินแซ่บ Channel มาและจ้า มื้อนี้พามากิน ส้มตำ แล้วก็ ไก่บ้านย่างปลาร้านัวๆนัวๆจ้าที่แม่นิตเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วนะจ้าเนาะ จ้ามากินนำกันเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆฮ้อนๆจ้าพี่น้องส้มตำเผ็ดๆเผ็ดๆจ้ามื้อนี้แม่นิตอยากกินส้มตำเพราะว่าขาดมาหลายมื้อแล้วนี่ค่ะข้าวเหนียวร้อนๆจ้า กินกันเลยจ้า คลิปไก่ อ่า ไก่บ้าน ย่างน้ำปลาร้าแม่นิตเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะจ้านี่พี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บไก่บ้านเป็นตาแซ่บมากเลยจ้าพี่น้องมากินนำกันเลยจ้า ไก่บ้านมันก็จะเหนียวๆแน่ได้จ้ะแต่ว่ารับรองความสุขความอ่าอร่อยจ้ะ อืม แซ่บมากเลยจ้าผักกับก็จะมีผัก ผักกระเฉดค่ะ ผักกระเฉดแล้วก็ผักอ่า ใบบัวบกจ้ะ ใบบัวบกห่ามันใส่เลยพี่น้องใบบัวบก ส้มตำแม่นี่ตำเองนะจ๊ะเนาะ ตำเองย่างแซ่บ กินกับไก่ย่างเข้ากันเข้ากัน แซ่บจ้ะ นี่แนวมักแม่นิต เม็ดกระถินแก่จ้ะ ใบบัวบกจ้ะ หรือว่าบ้านแม่นิตเอิ้นผักหนอกนะจ๊ะ ผักหนอก เป็นสมุนไพรจ้ะใบบัวบก แก้ช้ำในพะนะเขาเจ้าว่า วิธีหูดผักเกษตรเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหลายเที่ยแล้ว แบบ อร่อยมากจ้า น้ำปลาร้าเฮ็ดเองจากคุณยายต้มมา คุณยายต้มมาไว้ให้นะจ๊ะ น้ำปลาร้าคุณยายต้มมาไว้ให้ ปูดองก็มีจ้ะพี่น้องแต่ว่าแม่นิดบ่ได้เอาออกมาใส่มันอยู่ในช่องฟิต ปูดอง เดี๋ยวคลิปหน้าแม่นิดสิตำใส่ปูดองมาให้กินนำ แซ่บจ้ะ เขาเหี่ยปาก ขอโทษขออภัยจ้ะ อ้าแซ่บพี่น้อง ส้มตำแม่นิดตำเองแซ่บแซ่บแบบหุงเฮิมสีจักหน่อย สิกินคำหน่อยๆกับ กับมาคำใหญ่ๆ ใบบัวบกใบหน่อยๆพอดีพอดีพี่น้อง ย่างไก่จ้า ปีกไก่จ้ะ ปีกไก่ใส่น้ำปลาร้านัวๆ อืม ใบบัวบกเล็กๆจ้ะ มันคือน้อยดีแท้พี่น้อง ปกติใบบัวบกมันสิเป็นใบใหญ่ๆเนาะ อันนี้มันน้อยๆไหม พี่น้องเอามาให้อยู่โบสถ์จ้ะ พี่น้องเอามาหา พี่น้องมาหลายจ้ะ แต่ละอาทิตย์ มาจากต่างอำเภอ สมเด็จ ยางตลาด เฮ้ย ยางตลาดไปกันไหมจ้ะ พุ่นละเกือบถึงห้องฮี่พุ่นละ เข้ามา ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ก็มาจ้ะ มาโบสถ์ แซ่บ อีกสองสามอาทิตย์แม่นิดจะดำนาจ้ะพี่น้องมาดำซอยในเด้อ พี่น้องมาดำนาซอยในเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่นิดสิ พาไปดำนาอยู่ แซ่บคักมื้อนี้ กินแบบเบาๆสบายๆชิลๆจ้ะ เพราะว่าแนวมัก กินแบบชิลๆสบายๆ แหนขาไก่จ้ะ เข้ากล้องหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง ส้มตำแซ่บๆไหม ตำใส่บะกอกจ้ะนี่บะกอกดิบ แม่นี่อยากกินบะกอกดิบจ้ะมันนี่ บะกอกสุกก็อยู่ในช่องฟิต อยากกินบะกอกดิบสุ่มๆออกสุ่มๆจักหน่อยหวานๆแซ่บ กองจมกุ้ม แซ่บ ไก่บ้านย่างปลาร้า อร่อยจ้ะ บ่มีไก่บ้านก็เอา ไก่ซีพีก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ไก่ตลาดก็แซ่บคือกัน แล้วมันก็สิมันๆไก่บ้านมันจะบ่มัน มันจะแห้งๆ แซ่บ อันนี้เป็นเนื้อหน้าอก เนื้อหน้าอกจ้ะ แม่นิดจะบ่ค่อยกินเนื้อปานใด แม่นิดชอบแห่น แห่นปีกแห่นขา เนื้อบ่ค่อยชอบ แซ่บตำบักหุ่งหลายหลายเดี๋ยวนี้ นี่ไหมกับผักมันนะ กับใบบัวบกนี่ไหม แซ่บหลายเข้ากัน อิ่มแล้วจ้ามื้อนี้แม่นิดพามากิน ส้มตำแล้วก็ไก่ย่าง น้ำปลาร้าเนาะจ้าไก่บ้านย่างน้ำปลาร้าแซ่บๆแซ่บๆจ้าพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่นิดกินแซ่บ Channel นะจ๊ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดด้วยนะจ๊ะมื้อนี้อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่นิดจะพาไปทำอะไรกินหรือจะพามากินอะไร ก็ ขอ ให้พี่น้องกลับมาติดตามรับชมช่องแม่นิดกินแซ่บ Channel คือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีจ้า